ยาวสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ปิดเทอมทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับพวกเราเองนะครับ ตัดตามใจกูบาร์เบอร์ โดยส่วนตัวผมเองนะครับ ผมเองเป็นคนที่คิดมานานละทำไมก็ผมเวลาร้านตัดผมนะครับ มันต้องมีแบบว่าตัดผมตามใจลูกค้า มันไม่มีแบบตัดผมตามใจช่างบ้างเหรอ คือแบบว่าบางทีครับผมเรานะครับมองเห็นอนาคตเว้ย ถ้าเกิดคนคนนี้เขาตัดผมทรงนี้แล้วเนี่ยเขาจะแบบดูหล่อเท่มากๆ แต่ทรงที่เขาขอให้ตัดอย่างเงี้ยคือแบบ มันรับไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดผมตามใจช่างอาจจะเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมต้องการณตอนนี้นะครับ ผมกับคุณเบลเราก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเอางี้เราจะทำการเอาคอนเซปต์อันนี้นะครับมาคุยกันแล้วก็เปิดร้านเป็นร้าน barber ของพวกเราเองเป็นร้านตัดผมของพวกเราเองเว้ยสร้างเงินอะ you know คอนเซปต์มีอยู่ง่ายมากนะครับก็คือตัดตามใจกูนะครับถ้าคิดว่าทรงไหนหล่อทรงไหนเท่เดี๋ยวช่างจะเป็นคนตัดให้เองนะอย่างสมมุติว่าผมมีนักเรียนม.ปลายนะครับเดินเข้าร้านมาโอ้โหพี่อยากได้ลองทรงสูงเท่ๆพี่จัดให้หน่อยกูจะไม่ตัดให้นะครับผมจะตัด mohawk ให้ครับผมให้คุณนั้นนะครับหล่อเท่ที่สุดในโรงเรียนเลยเว้ยเป็นไงความคิดดีเท่านี้ยังไม่พอนะครับเรายังมีบุคลากรมากความสามารถอย่างคุณเบลครับผมที่จบแอนิเมชันมานะครับถ้าเกิดคุณนะครับตัดผมที่ร้านเราไม่ได้เลยเราจะทำการสักหัวของคุณด้วยครับผมคือแบบว่าถ้าคุณอยากได้ตัวการ์ตูนแบบเท่ๆอยากได้นารูโตะแบบแปะตรงหนังหัวคุณเนี่ยคุณเบลสามารถสักให้คุณได้แปะตรงหนังหัวเลยยังเท่คอนเซปต์ดีขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองทำการเปิดร้านตัดผมดูในเกมนี้ดูก่อนเพราะว่าเงินทุนในชีวิตจริงยังไม่มีนะครับกับเกมนี้ Hair Salon Tycoon คอนเซปต์สุดเท่จ้างช่างตัดผมมาให้ทรงผมที่หล่อเท่แล้วก็สร้างร้านตัดผมเป็นของตัวเองโอ้หล่อเท่จริงเลยไหนดูหน่อยมีอะไรขายบ้างนะครับ ซื้อเงินคูณ10ดีไหมไม่นั้นโกงเกินไปครับผมเราซื้อไปทีละอย่างทีละอย่างก่อนก็พอนะครับเงินคูณ2ซื้อไปซื้อ super VIP นะครับแล้วนี่ซื้อ extra worker ใช่แล้วเราจะเป็นที่ต้องมีคนงานเพิ่มมากขึ้นนะครับผมกับคุณเบล2คนโอ้ไม่น่าพอไว้ไม่น่าพอจริงๆซื้อ speed คูณ2ด้วยเราจะได้วิ่งเร็วมากขึ้นกว่าเดิมและนี่คืออะไรวะ Rapid Worker คือเขาจะทำงานได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมเหรอไม่รู้ซื้อไปดู เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่กันในร้านตัดผมของเรานะซึ่งยังไม่มีหาอะไรเลยเว้ยและคือในเกมนี้มันมีสิ่งแปลกๆอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะโชว์ให้คุณผู้ชมดู ทำไมร้านมันไม่มีกำแพงวะ เฮ้ยคุณดูดิร้านตัดผมอะไรไม่มีกำแพงเว้ย What the heck Oh my god ไอ้พวกนี้นะครับมันเป็นร้านคู่แข่งของเราเว้ย Oh my god แล้วนี่กูไปซื้ออะไรให้เขาอ๋อไม่เขาซื้อกำแพงแล้วโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านของเราก่อนนะครับ <laughs> รับไม่ได้ แกบังอาจเปิดแข่งกับฉัน โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรก barber one เขาให้เรามาฟรีๆเว้ย โอเค เราให้คนนี้เขาเป็นคุณเบลดีไหม ไม่ดีครับผมคุณผู้ชม คุณเบลเขาไม่มีผมทองนะครับ เอาล่ะตัดผมเลยตัดผมเย่เอาทรงผมเท่ๆนะ ไม่เห็นเปลี่ยนไปเลย นั่นนี่คือมึงดีใจด้วย ได้มาเลยครับคุณผู้ชม 3,000 บาทนะครับกับการตัดผม1รอบถือว่าคุ้มค่ามากๆคุณผู้ชม เอาล่ะคนต่อไปมาตัดเลย ใช่แล้ว อยากรู้ว่ามันจะได้ทรงอะไร เฮ้ยนี่มันเปลี่ยนทรงอยู่นี่หว่าปะโถเป็นไงดีใจเย้หล่อเท่กว่าเดิม ตัดตามใจช่าง รู้สึก rapid worker เราซื้อมาแล้วนะครับ เราสามารถทำการกดใช้ได้ เงินคูณ 2 เราซื้อไปแล้ว โอเค เราซื้อต้นไม้นะครับคุณผู้ชมราคา 1,000 บาท อย่าทำแตกนะครับ ถ้าเกิดคุณมาร้านผมแล้วคุณทำแตก ผมจะ smack หน้าคุณ ต่อไปfront step oh my god นี่มันอะไรไม่รู้ เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมครับ เราซื้ออันนี้ 7,000 มันแพงเกินไปว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเอาเงินไปซื้อพวกคนตัดผมมาก่อน barber คนที่ 4 จัดไปเลย นี่นะครับ เราจะต้องเพิ่มไปเยอะๆหน่อย นี่ seed ที่ 5 oh my god นี่ทำไมมันขาย 99 Robux วะ Are you kidding me dude? โอเค ช่างคนที่ 6 จัดไปนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีช่างเยอะๆก่อนเว้ย เพราะว่าเราจะได้เพิ่มเงินนะคุณผู้ชมอุ้ยคุณผู้หญิงคนนี้เขาน่ารักมาก เอาทรงผมสวยๆนะ ใช่แล้ว ไม่กูว่าทรงผมตะกี้นี้ดูดีกว่าเดี๋ยวกูจะไล่มึงออก เอาล่ะอย่าลืมมาใช้บริการกัน ใช่แล้วทรงผมรุงรังแบบนี้ มันรังนกเลยต้องเปลี่ยนด่วนๆเลย นี่หล่อเท่กว่าเดิม เยี่ยมเลยครับ โอเคเราสร้างกำแพงแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย
หืม
อันนี้มันที่ dye ผมเหรอ สามารถเปลี่ยนสีผมได้เอ็ดแค่นี่ไง ช่างเปลี่ยนสีผม oh god เอาเป็นสีชมพู น่าจะเข้ากับเธอนะครับ เปลี่ยนสีไหมเอ้ยเป็นสีบอลเอ้ยเท่ว่ะเฮ้ยดีว่ะจู่ๆผมก็เริ่มอยากจะเปิดแบบนี้ในชีวิตจริงแล้วคุณผู้ชมนะครับเป็นโคตรเท่เลยอะ เอาไว้ผมเก็บเงินสักก้อนหนึ่งนะครับ นี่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 คนนี้ต้องเป็นแบบสีขี้ถึงจะเข้ากับหน้าเธอไม่ใช่ สีเท่ๆเลยโว้ว้าวเฮ้ยดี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 เอาละแล้วตรงนี้คือมันมีอะไรไม่รู้ให้ผมซื้อเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วราคานี่ไม่ใช่ถูกๆ อันนี้เป็นอะไรวะ เป็น desk นะครับคุณผู้ชมครับ เราจะต้องจ้าง นักบัญชีมาด้วยหรือเปล่าวะ ไม่มีนักบัญชีเหรอ เนี่ย นี่มีแล็ปท็อป ใช่ มันต้องมีนักบัญชีหรือต้องมีพนักงานต้อนรับด้วย นี่ไงครับคุณผู้ชม reception team นี่ครับ ใช่แล้วสองคนนี้มานะครับ โอ้โอ้โห เงินแทบไม่พอแล้ว จังหวะนี้ไม่น่าไหว ซื้อ workstation นะครับคุณผู้ชม มันเป็นอะไรวะ เออ ใช่ใช่ใช่เนี่ย มันจำเป็นที่ต้องมี workstation แบบนี้มันจะได้ดูไม่แห้ง เนี่ยมันควรที่จะต้องมีนะผมคุณผู้ชมพวกกรรไกรพวกหวีพวกอะไรอย่างนี้น้ำยาเซ็ตผมมันควรจะอยู่ตรงนี้ควรมีกระจกนะครับแล้วกระจกอันนี้ใช้งานไม่ได้ด้วยที่สำคัญนะผมทุกๆตี 3นะครับจะมีหน้าใครไม่รู้โผล่มาตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ epic มากๆครับผมสำหรับกระจกบานพวกนี้นะครับ เอาล่ะซื้อไฟนีออนตรงนี้ซื้อ workstation เลยมันจะได้ดูไม่แห้งจริงๆจะได้ดูมีชีวิตชีวานะครับคุณผู้ชม จัดไป จัดไป เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูคนแข่งขันร้านกับเราดีกว่าเฮ้ยคนแข่งขันแม่งออกเกมว่ะโอ้โหอะไรวะโดนแย่งลูกค้าแค่นี้ถึงกับออกเกมเลยเหรอสู้เราไม่ได้ก็บอกมาเนี่ยทั้งเซิร์ฟมีอยู่แค่กูคนเดียวมันหมายความว่าไงอ่ะ สุดยอดสุดยอดเอาล่ะคุณเบลอย่าลืมที่จะใส่ชื่อนะครับเป็นป้ายแปะไว้ตรงนี้ก็คืออะไรวะตามใจกูบาร์เบอร์ใช่แล้วเป็นป้ายแปะไว้ตรงนี้เลยนะนี่เป็นร้านของพวกเราแล้วอย่าลืม Photoshop รูปตัวละครคุณอยู่ข้างๆผมด้วยเราเป็น partner กัน โหแม่งช่างคนหนึ่ง 95,000 มันช่างระดับโลกก็แบบเนี่ย นี่มันช่างระดับโลก ช่างระดับโลกหรือว่าช่างแม่งวะเนี่ยมันแพงชิบหาย แต่เอาจริงนะครับโดยส่วนตัวเท่าที่ผมลองดูว่าเนี่ยเหมือนร้านนี้มันยังแลดูอุดอู่ยังไงไม่รู้อ่ะ ใช่ไหมมันแลดูอุดอู่นะครับมันควรจะต้องมีหน้าต่างมีอะไรเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ แม่งลูกค้าหายใจไม่ออกนี่ห้องอะไรวะเนี่ยห้อง CEO เปล่า ลองซื้อดูครับ อ๋อไม่เป็นที่ขาย product คุณผู้ชมที่ขายพวกแชมพูอะไรประมาณนี้อันนี้ถือว่าเป็นที่ดื่มน้ำพิเศษนะครับเราจะใส่น้ำตาลูกค้าคนก่อนที่เขานั้นผิดหวังกับผมและเสียใจกับการตัดผมในร้านเรานะครับเราจะเอามากรอกไว้ตรงนี้ <laughs> ใช่แล้วนี่เป็นน้ำที่พิเศษมากๆเฮ้ยนี่ใครเนี่ยใครมาเปิดร้านแข่งกับกู คุณผู้หญิงคุณก็จะมาแย่งลูกค้าบ้านกูงั้นเหรอ Oh my god ผมควรทำยังไงดีครับเกมนี้มันขายพวกดาบพวกอะไรอย่างงี้ไหม เฮ้ย wait what Oh my god เขาออกจากเกม Oh my god คุณผู้หญิงคนนั้นเขากลัวร้านเราขนาดนี้เลยเหรอแป๊บนึงครับ ผมอยากจะรู้ว่าของข้างในนี้เขาขายพวกดาบพวกอะไรอย่างงี้ <laughs> เราจะทำการสังหารโหดคนที่เป็นศัตรูกับร้านเรานะครับไม่มีเลยอะไม่มีเลย Overlord นี่คืออะไรเป็นเงินคูณ10นี่ครับเราก็จะบวกเงินให้ 100,000 ทุกๆครั้งที่เราทำการจุติอะไรประมาณนั้น มันไม่ใช่อาวุธอะผมไม่ได้อยากได้เว้ยถ้าเกิดมึงเอาไอ้หวีนี่ไปทิ่มคอคนอื่นเขานี่ค่อยคุยกันได้นะแต่อย่างนี้นี่ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไหนดูหน่อยดิเงินเรามี 400,000 แล้วนะครับ โอเค นี่ 200,000 โอ้เกือบหมดตัว โอ้ เงินเหลือ 90,000 อันนี้น่าจะหมดแล้วมั้ง หมดแล้วหรือเปล่า ร้านตัดผมของฉัน สุดยอดนี่คือน่าจะเสร็จหมดแล้วนะครับ เพราะว่าผมมองไม่เห็นปุ่มในร้านเราแล้วอะ เอาเป็นว่านี่เป็นร้านตัดผมก็ผมในจินตนาการไม่ใช่สิร้านในจินตนาการของผมมันไม่ใช่อย่างเงี้ยแต่เอาเป็นว่ามันจะทำได้ดีกว่านี้ถ้ามันเป็นของจริงนะครับและเกมนี้เราสามารถจุติได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าเราต้องไปนับหนึ่งใหม่หมดเลยซึ่งกูไม่ทำเด็ดขาดนะครับนี่เป็นสิ่งที่ผมนั้นลงทุนมาประมาณ15นาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่มีทางที่จะทำมันพังลงเด็ดขาดเอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมถือว่าอัพตันหมดแล้วนะครับแล้วก็ยอดขายของผมของร้านตัดผมตามใจกูนั้นตอนนี้นั้นยอดขายทะลุเป้าแล้วนี่มีเงินเกือบ 800,000 แล้วนะครับถือว่าเป็นอะไรที่เร็วมากๆนะและเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมจะไม่แบ่งคุณเบลเลยแม้แต่บาทเดียวนะแล้วเราก็จะใช้แรงงานคุณเบลเหมือนทาสเหมือนเดิมแล้วก็ยังใช้คุณเบลเนี่ยผมตัดต่อคลิปนี้เหมือนเดิมสำหรับคุณผู้ชมก็ผมเห็นชอบกับสิ่งที่ผมพูดนะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็ลองคอมเมนต์มากันดูเนาะถือว่าเป็นเกมที่ดีมากๆนะครับแต่มันจะดีกว่านี้ถ้าเกิดมันมีปืนนะผมแล้วก็ ให้ผมไปไล่แก้แค้นร้านฝั่งตรงข้ามตรงนี้ใช่มันจะดีกว่านี้มาก